ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรถของลูกค้าหนึ่งท่านที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง แล้วก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หลายๆท่านเนี่ยถามหาทำไมรุ่นนี้มันยังไม่มา เอ้าตอนนี้มันมาแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นคันแรกของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย เอ๊ะรุ่นไหน <laughs> หายากหาเย็นไปดูกัน เดี๋ยวตอนนี้เราต้องมีการขยับรถอีกนิดอีกนิดนึงนะครับก็คันหน้านะก็จะเป็นบุญโฮมจอดขวางไว้นะครับกุญแจรถก็น่าจะอยู่กับน้องธุรการ ส่วนด้านหลังนะครับ ถ้าเราจะขยับเราต้องขยับกันสองคันเลยทีเดียวโน่น ด้านหลังนะ เอาไงดี เอาแบบนี้ดีกว่า เจอละ เราก็จะโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา นี่แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้โดยคันนี้นะครับจะเป็นรถของลูกค้าที่อยู่ศรีสะเกษนั่นเองจองไว้แล้วนะครับ รถนะครับเป็นรุ่น Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับเกียร์ธรรมดาถือว่าเป็นคันแรกของจังหวัดบุรีรัมย์เลยก็ได้เพราะว่าตัวเกรด Z เนี่ยไม่เข้าเลยเชื่อไหมเข้าแต่เจ้าตัวเกรด L นั่นเองกระจังหน้านะครับใหม่กระจังหน้าสองชั้นนะครับเคี้ยวหายไปฝากระโปรงก็ใหม่นะครับมีสันมีนูนมากขึ้นนั่นเองแหมน่าจับน่าสัมผัสจริงๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายท่านเนี่ยว้าวมากๆเลยนั่นก็คือไฟหน้าของเขายิ่งเมื่อเขาเปิดชุดไฟหน้านะครับที่เป็นหลอด แอล อี ดี แสงสีขาวเนี่ยแล้วพร้อมกับเปิดไฟเลี้ยวนะครับเวลาที่เราต้องการเลี้ยวเนี่ย มันดูเด่นมากๆเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยโรยนะครับไฟเลี้ยวของมันเนี่ยจะเป็นไฟ daylight ด้วยเรียกได้ว่าเป็นแบบ multi เลย multifunction เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ด้านล่างของเขาก็จะเป็นเจ้าตัวไฟตัดหมอกนั่นเองแผงรังผึ้งด้านหน้านะครับออกแบบใหม่ให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นทำให้ระบายอากาศได้ดีถึงจะเป็นตัวแคปนะครับระบบที่ช่วยแล้วก็อำนวยความสะดวกสบายบอกเลยไม่แพ้สี่ประตูนะครับไม่ว่าจะเป็น ออกตัวในทางลาดชันนะครับลงทางลาดชันหรือระบบช่วยควบคุมตัวขณะเกิดเหตุฉุกเฉินนั่นเองทำให้เราควบคุมทิศทางของรถได้ง่ายแล้วก็แม่นยำตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเสาอากาศที่เป็นเสาอากาศมาตรฐานเล็กนะแต่รับสัญญาณได้ชัดเจนแล้วก็ตัวใบปัดน้ำฝนของเขานะครับเป็นใบปัดน้ำฝนแบบ built-in เวลาที่จะยกเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนเดี๋ยวจะลองดูให้ดูนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ย เขาสนับสนุนให้เปิดใช้มากๆเลยนะมีด้านหน้าไม่พอนะครับด้านข้างก็มีให้อีกต่างหากกระจกตัวนี้ถ้าสังเกตดูตอนต้นคลิปนะครับ มันจะถูกปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้าพี่ต่ายกดให้มันกางออกกดด้วยไฟฟ้านะไม่ได้ไปใช้มืองัดแบบนี้นะครับสัญลักษณ์ของ Highlander ก็จะเป็นตัวหนังสือโครเมียมนั่นเองรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับยางเรเดียนขนาด สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนี่ สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด นี่แล้วก็ตัวแม็กของเขานะครับก็จะเป็นแม็กที่ถ่ายทอดความสปอร์ตตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม จนมาถึง สองพันยี่สิบสี่ ระบบเบรกด้านหน้านะครับก็จะเป็นเจ้าตัวดิสเบรกนั่นเองระบบการสะเทือนนะครับอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สที่เห็นเป็นตัวเหล็กโค้งๆตัวนี้มันเป็นเหล็กกันโคลงนะครับทุกคนแล้วก็โช้คอัพของมันเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากๆเพราะฉะนั้นนะครับเราไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเวลาที่ตกหลุมอ่ะเดี๋ยวมันจะเด้งดึงเด้งดึงนะครับเอาตัวคอยสปริงไม่อยู่อยู่แน่นอนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบันไดข้างที่ลูกค้าจะได้มาเลยถ้าลูกค้าออกตัวยกสูงจาก Isuzu นะครับ มือเปิดประตูก็จะเป็นมือเปิดประตูแบบโครเมียมเดี๋ยวเราติดจานรองมาให้อีกหนึ่งอย่างที่ได้มานะครับก็คือเจ้าตัวสัญญาณการขโมยรุ่นนี้นะครับเขาจะมีสัญญาณการขโมยมาให้ด้วยเรียกได้ว่าสะดวกแล้วก็มีความปลอดภัยมากๆเลยทีเดียวสำหรับรถ Isuzu ของเรานะครับส่วนเวลาที่ลูกค้าต้องการบรรทุกเนี่ย บอกเลยนะครับพื้นที่ใช้สอยบริเวณกระบะเนี่ยออกแบบให้มีความกว้างนะครับทั้งสูงทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นอยากขนอะไรก็ขนไปเลยใส่เยอะนะครับทำให้จำนวนต่อเที่ยวเนี่ยลดลงก็ทำให้เราเติมน้ำมันลดลงด้วยนั่นเองไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับอีกหนึ่งอุปกรณ์ความปลอดภัยในเชิงป้องกันจาก Isuzu ของเราป้องกันยังไงล่ะเวลาเขาเบรกใช่ครับไฟเบรกดวงที่สามมันก็อยู่บนหลังคาใช่ไหมมันสว่างเนี่ยเขาก็เห็นได้แต่ไกลด้วยความที่สว่างแล้วก็อยู่สูงเออเขาก็เบรกทันนั่นแหละแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวล้อแม็กด้านหลังยางขนาดเท่ากันนะครับแต่แตกต่างตรงที่เจ้าเจ้าล้อหลังเนี่ยมันใช้ตัวดรัมเบรกข้อดีของดรัมเบรกก็คือเวลาที่รถบรรทุกหนักๆนะครับมันให้ความไว้วางใจและพลังในการเบรกของมันสูงมากกว่าแล้วก็เชสซีไม่ต้องห่วงนะครับว่าเชสซีเขาจะหักเพราะว่ารุ่นนี้นะนะครับเขามาพร้อมกับเจ้าตัวเชสซีที่มีขนาดใหญ่เออเพราะฉะนั้นแข็งแรงทนทานรองรับการบรรทุกได้ดี ด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่วงล่างของเขาอาของ Isuzu นะครับก็จะเป็นแหนบโดยตัวยกสูงเนี่ยใช้แหนบเป็นแค่สามแผ่นต่อให้เป็นเกรด Z นะครับถ้าเป็นแคปยางอะไหล่ก็จะเป็น สิบเจ็ด นิ้วเท่ากันนะจะเป็นตัวล้อกระทะทั้งหมดตอนนี้ไม่มีล้อแม็กแล้วนะครับลูกค้า ตัวไฟท้ายได้ไฟท้ายใหม่เป็นไฟท้ายสามชั้นนั่นเองบางคนก็ตั้งฉายาโอ้ไฟท้ายเกล็ดตะขาบโอ้มันเหมือนเกล็ดตะขาบไหมเนี่ยโอ้มันก็ใกล้เคียงอยู่นะ <laughs> แล้วก็ตัวฝาท้ายนะครับก็ได้ฝาท้ายใหม่ที่มีขนาดที่บึกบึนนะครับจับได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้นเวลาเปิดก็จะเป็นมือเปิดท้ายที่เป็นโครเมียมกล้องมองหลังนะครับทำงานคู่กับตัวหน้าจอแปดนิ้วที่อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันโอ้โหนะครับเป็นคันแรกของจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ภายในกันบ้างเอาเดี๋ยวมาที่เครื่องยนต์กันก่อนนะไหนๆก็อยู่ด้านหน้าแล้วเครื่องยนต์นะครับบอกเลยนะครับเป็นเครื่องดีเซลที่มีขนาดเล็กแต่ว่าให้พละกำลังที่สูงมากโดยมันให้แรงม้าสูงสุดนะครับถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าที่รอบเครื่องยนต์เพียงแค่ สามพันหกร้อย รอบเท่านั้นเองแล้วก็แรงบิดของมันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมหาเรียกว่ามหาศาลมากๆแล้วก็เป็น flat torque ด้วยนะครับโดยมันให้แรงบิดสูงสุดที่สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับที่รอบเครื่องยนต์เพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบรับประกันกันยาวๆนะครับ หนึ่งแสน กิโลเมตรหรือ สาม ปีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับภายในของเขาเนี่ย ประตูแคปนะครับก็เปิดได้กว้างถึง เก้าสิบ องศาแล้วก็ประตูด้านหน้าก็เปิดได้กว้างมากขึ้นนะครับแถมยังมากับภายในใหม่นะครับที่เป็นสไตล์มิอุระดีไซน์อีกด้วยนะครับมีเพชรอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นในส่วนของบุนุ่มนั่นเองสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับก็จะเป็นในส่วนของสีดำ piano black หรือว่าสีดำเงาเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นที่พับกระจกไฟฟ้านี่ ให้ดูก็ได้ปึ๊บ อืมกางออกก็ตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัดไปเดี๋ยวก่อนไปดูด้านหน้านะครับบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณแคปของเขานะก็ออกแบบให้มีความกว้างเลยแหละแล้วก็นั่งได้สะดวกสบายนะครับเวลาที่เราต้องการนั่งนะแต่ส่วนมากก็นั่งแคปก็ต้องยอมรับแหละมันไม่เหมือนสี่ประตูแต่มันก็ถือทำว่ากว้างก็นั่งได้ไม่ลำบากนะครับสบายพอสมควรเออใช้อย่างนี้ดีกว่านะครับตัวนี้ที่เห็นนะครับก็จะเป็นตัวกล่องเครื่องมือของเขารถใหม่นะครับจะมีให้ทุกคันนะครับไม่มีคันไหนที่ไม่มีให้ถ้าแคปจะอยู่ตรงนี้นะครับบุนุ่มมาให้แล้วอีกอย่างหนึ่งเว้ยที่พี่ต่ายชอบนะคือถ้าเป็นตัวเกรด Z เนี่ยเขาจะได้บุผ้าบุหลังคาเนี่ยที่เป็นสีดำเลยซึ่งหลายๆท่านในชอบมากว่าสีดำมันเปื้อนยากแล้วก็มีลำโพง surround sound มาให้ด้วยเอ่อได้เรียกว่าเสียงเร้าใจรอบมิตินะครับทีเดียว ให้เสียงที่เร้าใจกระหึ่มรอบทิศทางเออพูดงี้มันจะดูดีกว่านะครับพูดแบบเมื่อกี้มันดูแปลกๆตัวนี้เป็นไฟส่อง สว่างนะครับบนห้องโดยสารนั่นเองอะมาดูตรงไหนกันบ้าง บริเวณเบาะนะครับก็มาพร้อมกับเบาะหนังใหม่นะจะมาพร้อมกับเบาะที่มีรูระบายอากาศเล็กๆนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะข้อดีคือระบายความร้อนด้วยหลังก้นไม่อับชื้นแล้วก็ ระบายอากาศได้ดีนะครับ ก็เพราะมันระบายอากาศได้ดีแหละมันถึงไม่อับชื้นเออถูกไหม <laughs> สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แล้วก็ตัวบอกเนี่ยจะมีปีกที่ขนาดใหญ่ที่เวลาที่เรานั่งเนี่ยมันจะกระชับกับร่างกายของเรานะครับเข้ากับสรีระนั่นแหละแล้วก็ชอบมากๆหมอนทรงสปอร์ตนะครับนี่ หมอนรองศีรษะก็จะมีมาให้ทั้งสองที่เลยของผู้โดยสารก็มีของผู้ขับขี่ก็มีบุนุ่มนะครับตรงที่พักแขนก็มีมาให้นะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งด้านในนิดนึงอาจจะยาวนิดนึงนะครับคลิปนี้ เข้าไปนั่งเลยพอเราเข้ามานั่งนะครับภายในของเกรด Z นี่ ช่องแอร์ตัวกรอบแอร์นะครับเป็นสีดำ piano black เว้ยแล้วก็ข้างๆเรือนไมล์นะครับเกจวัดก็จะเป็นสีดำ piano black แล้วตัวเกจวัดของเขานะครับทุกคน มันจะมาพร้อมกับหน้าจอที่ขนาดใหญ่ขึ้นหน้าจอเจ็ดนิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนสามารถปรับตัวเกจวัดเนี่ยได้สองแบบสองสไตล์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสไตล์ไหนแบบไหนปรับแล้วว้าวหรือว่าปรับแล้วอะไรวะเออเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสปอร์ตสามก้านทุกคนนะครับแล้วมันเป็นแบบ multifunction ด้วยด้านขวาใช้ cruise control นะครับควบคุมความเร็วจากพวงมาลัยตัดไปด้านซ้ายอุ๊ยที่กดแต่ใหม่เป็นๆลองดู <laughs> ดังดีไปเดี๋ยวก็ด่าแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยตัดไปนะครับบริเวณคอนโซลด้านหน้าโอ้โหมีการบุนุ่มมาให้นะครับเดินโดยด้ายสีเทาไปจนถึงตลอดแนวนะครับสมกับที่เป็นมิอุระดีไซน์จริงๆอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวหน้าจอกลางตัวหน้าจอกลางตัวนี้แปดนิ้วนะจากเดิมเนี่ยถ้า Z กับ แซด พี เนี่ย Z เนี่ยมันจะเป็นหน้าจอเจ็ดนิ้วนะครับแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นแปดนิ้ว แซด พี เก้า นิ้วห่างกันนิ้วเดียวนะครับใกล้จะเท่ากันแล้วและที่สำคัญเนี่ยมันมีตัวบอกองศาของตัวรถได้ด้วยไม่พอนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ย เป็นตัวเกรด Z นะรถที่มีระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะมันจะมีไอ้ตัว บอกด้วยว่าพวงมาลัยเราตั้งตรงไม่ตรงนะครับบางทีขับโชว์สาวถอยจอดฟ้าบเอาพวงมาลัยเบี้ยวนะครับไม่ต้องเชงเง้อไปดูดูจากตัวนี้ได้แล้วนี่ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของเวลาถอยหลังนะครับมันก็จะมี ตัวเส้นกะระยะที่มันสามารถหมุนตามพวงมาลัยได้แอนะครับมีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ตัวเกียร์อันนี้พี่ต่ายชอบมากๆเลยนะครับเป็นเกียร์ ธรรมดาหก speed นะครับมันจะมาพร้อมกับ ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวเกียร์นะครับที่มันเป็นอะคริลิกนั่นเองอืม โอเคก็โดยประมาณนี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปที่หลายๆท่านขอมาแต่จะพยายามทยอยถ่ายให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้อุปกรณ์อะไรเงี้ยเดี๋ยวไปหัดลองให้มันคล่องก่อน <laughs> อันนี้พอแต่ใช้ได้ <laughs> เลยไม่กล้าสอนนะจะโดนสวด